ขอให้ชาวราศีธนู มีโชคลาภมีเงินทอง มีโชคลาภได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นะครับพ่อหมอขอรางวัลจากรูหยก นะครับผมเป็นความเชื่อของชาวจีนชาวฮ่องกงชาวญี่ปุ่นนะครับเชื่อกันว่าสามารถขอพรจากรูหยกนะครับแล้วด้ายแดง สามารถเรียกคู่แท้โอ้โหครบสูตรเลยนะครับท่านใดสนใจทักมานะ199 บาท เซตละ199นะครับผมท่านใดสนใจทักนะครับซันนี่4289ทักมาได้เลยครับผม โอเคครับเรามาดูดวงทางด้านโชคลาภ เงินทองของชาวราศีธนูกันนะครับ ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือไม่นะครับเราจะมาดูจากไพ่นี้แหละ นะครับย้ำดวงชะตากันอีกนะครับก่อนหน้านี้พ่อหมอดูแล้วชาวราศีธนูมีเกณฑ์นะครับแต่เรามาย้ำดวงชะตาความเฮงของชาวราศีธนูเพราะว่าชาวราศีธนูดวงเปิดนะครับใครบอกว่าชาวราศีธนูดวงไม่ดีนะครับเขาหมั่นไส้เขาหมั่นไส้คุณนะครับผมชาวราศีธนูดวงดีรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ได้โชคลาภถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับถึงแม้งวดที่แล้วท่านจะไม่ถูก นะครับผมแต่ว่าความฝันหรือความหวังของเราอย่าท้ออย่าถอยนะครับอย่าถอยนะครับผม คนเรามันไม่แน่นอนหรอกนะครับผมถึงแม้ชาวราศีธนูบางคนอาจจะไม่ถูกงวดที่แล้ว งวดนี้ก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะเป็นเลขท้ายก็ได้หรือว่าเป็นเลขท้าย3ตัวก็ได้หรือว่าเป็นเลขรางวัลที่1นะครับ เรามาดูกัน ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือไม่ เปิดไพ่3ใบนะครับดูย้ำดวงชะตากันไปเลย โอ้โหไพ่ใบแรกนะมีดปักกลางหลังเจ็บปวดรวดร้าวโอ้โหเจ็บมาเยอะนะครับผมใบที่2โอ้โห The Emerald มีเกณฑ์โอ้โหพ่อหมอบอกเลยครับ ถึงแม้ในรูปไพ่นี้ยังไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งแต่ว่า ท่านก่อนหน้านี้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวมีดปักกลางหลังเจ็บไหมครับ เจ็บสุดๆนะครับเจ็บปวดรวดร้าวกลางหลังเอื้อ10 ดาบ ไม่ใช่10 ดาบนะเอา10 ดาบครับ เจ็บปวดรวดร้าว เจื้อ โดนหวยกินนะครับดวงชะตา ยังไม่รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จเลยนะครับยังไม่แช่มชื่นแต่ว่า The Emerald เกิดขึ้นแล้ว ท่านมีจิตใจที่มั่นคงเอาไว้ นะครับงวดที่ถึงแล้ว ที่ถึงนี้ เลขท้าย2ตัวก็ยังมีผลนะครับเพราะฉะนั้น ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ถูกหวยเลขท้าย2ตัว นะครับแช่มชื่นมีโชคลาภนะครับแต่เหมือนท่านอยู่ทางตันเลยนะ ผมโดนมาหลายงวด นะครับ โดนมาหลายงวดนะครับยังไงคุณจะก้าวผ่านพ้นไปได้นะครับและคุณจะมองเห็นแสงสว่างอ๋อรู้แล้ว ว่าเราควรจะต้องทำอย่างไร นะครับไม่ใช่ได้เลขมามั่วๆแล้วก็เล่นนะครับผม นะครับดวงชะตาท่านมีเกณฑ์ถูกฉลากกินแบ่งนะครับมีทรัพย์เงินทองไหลมาเทมานะครับประสบความสำเร็จแช่มชื่นเป็นที่สุดมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่มาเปิดไพ่ กันอีก3ใบ นะครับโอ้โหไพ่เดย์ขึ้น นะครับดวงชะตาโอ้โหต้องพักฟื้น นะครับผมทางด้านเรื่อง โชคลาภโอ้โหไพ่มูลมาครบเลยนะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวมีเกณฑ์ได้ถูกหวย2ใบนะครับดวงชะตาท่านเจ็บปวดรวดร้าวมาเยอะแล้วแต่ว่างวดนี้นะครับที่จะถึงนี้เปิดคลิปนี้นะ ท่านอาจจะต้องพักฟื้นก่อนนะอย่าเพิ่งรีบ ผมบอกให้พักฟื้นเก็บตัวให้สบายใจแช่มชื่นก่อน นะครับแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหรือไม่เปิดไพ่กันอีก3ใบ นะครับความเด็ดขาดทางด้านโชคลาภของคุณจะเข้ามานะครับมีให้คุณตัดสินใจและจิตใจคุณจะเริ่มอ่อนโยนขึ้นนะครับพ่อหมอบอกเลยถ้าท่านโดนนะครับ ให้ท่านตั้งสติให้ดีเพราะว่ามีเกณฑ์แล้วนะครับ ถูกหวยเลขท้าย2ตัวมีเกณฑ์นะครับโชคชะตานะครับบุญวาสนามีเกณฑ์นะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านมีจิตใจที่อ่อนโยนนะครับค่อยเป็นค่อยไป ดวงชะตาคิงครับบ่งบอกได้เลยครับ ว่าพักหนึ่งงวดก่อนอย่างงวดต่อไปเป็นของคุณแน่นอนชาวราศีธนูดวงเปิดรุ่งโรจน์มีเกณฑ์ได้โชคลาภร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะเข้ามาเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จนะครับ ต่อแต่นี้ไปดวงท่านเปิดนะครับท่านจะมีจิตใจที่อ่อนโยนนะครับต่อดวงชะตาโชคลาภ นะครับมีเกณฑ์พ่อหมอบอกได้เลยครับต่อแต่นี้ไปถ้ามีเกณฑ์แต่ว่าต้องพักฟื้นก่อนนะ ดวงชะตาท่านมีเกณฑ์จะต้องพักฟื้นเงินทองไหลมาเทมามีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ไหม นะครับ เปิดไพ่3ใบ เบื่อหน่ายนะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าท่านเบื่อหน่าย โอ้โหไม่ถูกสักที ทำไมถึงไม่ถูกนะ เพราะว่ายังไม่ค้นหาที่แน่นอนนะครับคุณต้องมีครูบาอาจารย์ที่เก่งนะครับผมมองเลขให้ชัดเจนนะครับลองเข้าไปมองนะครับผมในมองในโอ่งนะครับของครูบาอาจารย์โอ้โห นะครับเลขสวยนะครับผม เปิดไพ่หนึ่งใบโอ้โหไม่พ่อหมอบอกเลยครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงท่านมีเกณฑ์จะได้โชคก้อนใหญ่ นะครับผมไพ่ Eight of Cup บ่งบอกได้เลยว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลที่1ได้โชคก้อนใหญ่แต่ว่าต้องใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมแน่นอนโชคลาภมันไม่ได้กันง่ายๆนะบุญกุศลยังไม่ถึงคราวนะครับผมค่อยๆใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับมาดูดวงทางด้านโชคลาภทางด้านโชครางวัลนี้ต้องค่อยใจเย็นๆชาวราศีธนูดวงเปิดก็จริงแต่ว่าต้องการพักฟื้นนะครับหยุดสักงวด2งวดก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าดวงชะตาท่านมีเกณฑ์ที่จะดวงเปิดทำให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วนะครับโอเคครับท่านมีเกณฑ์ นะครับได้โชคลาภก้อนใหญ่รางวัลที่1มีเกณฑ์อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้น พ่อหมอแนะนำให้ท่าน อย่างน้อยเดือนหนึ่งก็1ใบนะอย่าพลาดโอกาส1ใบก็เหมือนการทำบุญนะครับผมคิดว่าทำบุญนะครับผมเพราะว่าเงินส่วนนี้เขาก็นำไป บริจาคช่วยเหลือนะครับหรือว่าเงินกองทุนนี้ไปช่วยเหลือคนจนหรือช่วยเหลือเด็กด้อย หรือว่าพิการ นะครับผม นะครับเพราะว่าเขาเงินทางด้านโชคลาภหรือว่า เงินทางด้านฉลากกินแบ่งทางด้านรัฐบาลเขานำไปช่วยเหลือทางด้าน พวกเด็กการทางทุนการศึกษา นะครับ หรือว่า พวกสมาคม ช่วยเหลือคนพิการนะครับผมก็มีส่วนอย่างมากนะครับผม เงินส่วนนี้นะครับเหมือนการทำบุญเลยนะครับเพราะฉะนั้นพ่อหมอแนะนำให้ ซื้อท่าน1ใบนะ80 บาทเองไม่แพงหรอกนะครับผมสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพ่อหมอนะครับผมท่านใดถูกสนใจหรือถูกใจอันนี้นะครับด้ายแดง นะครับอย่าลืมนะครับ199 บาทรวมส่งทักเข้ามาได้เลยครับผมสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับ สวัสดีครับ